วันที่เจ็ดบริบทวันนี้นะฮะ เอ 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 วันที่เจ็ดนะครับ วันที่ วันที่เจ็ดวันนี้ต้องเดินทางไปไหว้ มี ภาพขึ้นมาว่า ภาพรวมวันนี้เป็นการเดินทางไปไหว้ ไปทำบุญให้บรรพบุรุษ ไปทำบุญให้กับผู้ตาย ผู้ที่สูญเสียไปแล้วนั่นน่ะนะ เออ เป็น เป็นวาระของการเดินสายทำบุญ อุทิศส่วนกุศลนะ อีกอันนึง ไปไหว้พระก็เข้าโบสถ์เหมือนกันแหละ ให้พระท่านทำพิธีกรรมให้อ่ะ เนาะ ก็ถือว่าถือโอกาสนี้ร่วมอนุโมทนาด้วยนะครับ อืม เราจะทำยังไงอ่ะ เราจะจำได้ไหมเนี่ย ไปแล้วดีอ่ะ ไปแล้วเฮงอ่ะ โอ้ย ขนลุก เอาเป็นว่าร่วม ขอร่วม ขอร่วมอนุโมทนาบุญด้วยนะครับผม การทำบุญของท่านในรอบนี้จะส่งผลให้ เอ่อ ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วได้รับผลบุญนี้อย่างฉับพลัน รวดเร็วทันใจนะครับผม แล้วก็ ทำแล้วท่านที่ล่วงลับไปแล้ว โอ้ ขนลุกจัง โอ้ โอ้ โอเค ใช้คำว่า เออ ท่านประสบผลสำเร็จในการประกอบพิธีกรรมในครั้งนี้ ซึ่งความสำเร็จนี้ก็คือสามารถที่จะส่งผลบุญนี้ไปถึง เอ่อ ผู้วายชน หรือผู้สุ-ผู้บรรพบุรุษ ผู้ที่สูญ เอ่อ ผู้ที่ล่วง ล่วงลับไปแล้ว อืม ได้ เขาได้รับแล้วนะครับผม ดีจัง นะครับ เขาให้โชคด้วยนี่ เขาให้โชคด้วยนะ อ่า นะครับผม เขาให้โชคด้วยนะ เอ่อ จากที่ อ่ะ หลังจากที่ทำบุญอุทิศส่วนกุศลเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ เขาก็ให้โชค ให้โอกาส ให้โชค ให้ลาภเราด้วย จากสมมติว่าเรา เรา เราคนที่ไปทำบุญน่ะ เอ่อ จากที่ ไม่มี ไม่มี ไม่มีอะไรเลย หรือผู้ผิดฮะ จากที่เราคิดไม่ออก จากที่ เราคิดไม่เป็น คิดไม่ออก ไม่มีทางไป ไม่มีทางออก เอ่อ เราก็จะได้เจอทางออก มีทางไป มีอะไรต่อมีอะไรในเรื่องดีๆ เกิดขึ้น ทันทีนะครับผม ใช้คำว่า ใช้คำพูดนี้เลยนะครับผม วันจันทร์ท่านมีความสุขเลย ท่าน happy มากนะครับผม happy มาก มีความสุข มีความสนุก อิ่มเอมนะครับผม อืม มีได้ดูแล ท่านได้มีโอกาส ดูแล คนใน คนในรอบอ่ะท่านมีโอกาสได้ดูแลคนรอบข้างรอบกาย ดูแลเรื่องเอ่อน่าจะเป็นเรื่องการพาไปหามงหาหมอ หรือช่วยเหลือในเรื่องของการ เอ่อพาไปพบ เอ่อไปไหว้พระไปวัด หรือช่วงพาไปไม่รู้นะ จะพาไปไหนมันมันจะพูดยังไงนะท่านน่ะเป็นคนดูแลเขาอยู่อ่ะ ได้พาเขาไปนั่นไปนี่อะไรอย่างเงี้ยเออ ไปทำธุระไปหาหมอ ไป รับยงรับยาอะไรอย่างเงี้ยท่านพาไปรักษาพยาบาลอะไรอย่างเงี้ย ครับผม เอ่อถือว่าไพ่บอกว่าท่านทำถูกแล้วท่านทำดีแล้วนะครับผมที่พา คน รอบข้างรอบกายไปรักษาไปพยาบาลจะเป็นคนเฒ่าคนแก่หรือใดๆก็แล้วแต่ เอ่อณเวลานี้ตอนนี้เทวดาพอใจแล้วนะครับผม พอใจแล้วนะฮะ อืมเทวดาพอใจแล้วแต่เทวดาไม่ได้บอกว่า พอท่านจะมีเงินไหมท่านจะมีความสุขเรื่องของบุคคลรอบข้างหรือสังคมรอบข้างหรือแฟนเพื่อนพี่น้องครอบครัวไหมอ่าเทวดาไม่บอกแต่เทวดาบอกว่าเออท่านน่ะพอใจแล้วที่ท่านได้ดูแลคนเจ็บคนไข้คนป่วยไปพบแพทย์พาไปหาหมอนะครับท่าน วันอังคาร เอ่อเป็นจังหวะของการปรับเปลี่ยนฤดูกาลของชีวิต นะครับผม ใช้คำพูดนี้เหมือนประมาณว่าเอ่อหน้าแล้งผ่านไปแล้วกำลังเจอหน้าฝนแล้วท่านก็เหมือนกันนะฮะ บริบทก็คืออดีตกำลังจะค่อยๆลบค่อยๆเลือนหายความประทับใจความยากลำบากความ ข้นแค้นในอดีตกำลังจะพลิกฟื้นนะครับผม พลิกฟื้นเป็นการ มีอยู่ดีกินสุขอยู่ดีมีสุขมีงานมีการมีกิจการมีงานมีอะไรต่อมีอะไรที่มันดีขึ้นนะครับผมค่อยๆเปลี่ยนขึ้นมาแล้วนะครับผม นะฮะ ค่อยๆละค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยนละเพียงแต่ว่าทนอีกหน่อยนึง นะครับผมเพียงแต่ว่าทนอีกหน่อยนึงมันยังไม่ได้เป็นแบบฉับพลันทันทีเรื่องงานทำงานไปก่อนแล้วค่อยๆขยายเงินน่ะได้นะครับผมเงินก็มีจังหวะที่มันจะได้อยู่แล้วเพียงแต่ว่าการทำงานนะสมัยเนี้ยมันมันไม่ได้แบบ ส่งปุ๊บได้ปั๊บอะไรอย่างเงี้ยให้รอไปอีกหน่อยนึงมันก็คือความลำบากนั่นแหละทนลำบากไปอีกสักหน่อยนึงนะครับผมเดี๋ยวก็ดีขึ้นนะฮะ เห็นไหมฮะ เนี่ยไพ่บอกว่าเดี๋ยวก็ดีขึ้นเดี๋ยวก็ดีขึ้นนะครับผมงานเยอะแล้วกำลังจะส่งเทวดากำลังจะจัดงานให้ส่งงานให้อัดงานให้ส่วนการเงินน่ะเดี๋ยวค่อยๆดีขึ้นครับผม เรื่องความรักความสามัคคีเรื่องเรื่องของเกี่ยวกับคน ไพ่ไม่เกิดไพ่อ่านไม่ออกนะครับผมทั้งที่จริงๆมันอ่านออกแหละแต่พี่สนนั้นพูดไม่ออกนะครับผม มีใครล้มป่วยไหม วันพุธ มีใครล้มเจ็บล้มป่วยไหมฮะต้อง ต้องละสละหรือต้อง ต้องไปเยี่ยมต้องไป ดูแลกันนะครับผมรอบนี้ต้องไปดูแลคนเจ็บคนป่วยเนาะได้ไปดูแลคนเจ็บคนป่วยนะครับผม แต่ไม่เป็นไรแต่ไม่เป็นไรนะฮะ ไม่ไม่น่าจะมีอะไร ไม่น่าจะมีอะไรตื่นเต้นนะครับผมก็เป็นลักษณะที่ว่าดูแลกันได้ ดูแลกันได้ ครับผมส่วนเรื่องการเงินยังไม่มี ยังไม่มีเหตุ ยังไม่มีเหตุที่ต้องจ่าย อะไรที่มันเป็นกรณี เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมยังคงยังคงเป็นลักษณะที่แบบว่ายังคงรอการ การเงินไม่มีปัญหา การเงินไม่มีปัญหา ก็ถ้าจะมีการรับเงินหรืออะไรอย่างเงี้ยอีกสักพักหนึ่งนะครับผมตอนนี้ท่านหมุนเงินเองได้ นะครับผมส่วนคน ความรักความสามัคคี อืม ความรักยังไม่มีหาอยู่ รอสาวมาจีบ รอหนุ่มมาจีบ ยังปิดตัวเองอยู่ ยังไม่เปิด ได้แต่มอง ได้แต่ชะเง้อ อ่ะ ยังไม่ ยังไม่กล้าให้ใครเข้ามา ไม่กล้าให้ใครเข้ามา ทั้งๆที่มีคนพร้อมที่จะเข้ามาหาเราอยู่ตลอดเวลาได้เหมือนอยู่ ยังทั้งที่มีคนพร้อมที่จะเข้ามาหา มาทำความรู้จักกับเราตลอดเวลา แต่เรายังปิดอยู่นะครับผม ยังไม่กล้ามาก ยังไม่มั่นใจมาก หรือว่า อืม อายๆอย่างเงี้ย อายๆอย่างเงี้ยแหละครับผมวันพฤหัสนะฮะ แลดูแล้วสภาพสถานการณ์ เอ่อ ตัวท่านเองอ่ะ มีความสุขอยู่นะ เพราะว่าได้ปลีกออกมาได้จัดการความคิดความรู้สึกอะไรมาแล้ว ได้จัดการความคิดจัดการความรู้สึกจัดการตัวเองมาแล้วนะครับผม ส่วนเรื่องงานนะครับผม ก็อะไรที่ไม่จำเป็น อะไรที่ยุ่งยาก ท่านก็จัดการทิ้งหมด ท่านจะสกรีนแล้วนะตอนนี้ ท่านสกรีนแล้วนะ เลือกแล้วนะ ว่าเอางานที่ใช่ งานที่ชอบ งานไหนคนมีปัญหา งานมีปัญหาตัดทิ้งให้หมด สาเหตุที่พูดแบบนี้เพราะว่าท่านได้ตัดใจแล้วว่า ไม่อยากให้คนอื่นมาสร้างความอึดอัด มาสร้างความลำบากให้กับตัวเอง จะอยู่ ขอให้อยู่อย่างมีความสุข ทำทุกอย่างบนพื้นฐานของความพอดี และควบคุมได้ การเงิน การเงินมีคน มีคนช่วยหา คือในที่นี้มาถึงลูกน้องดี มีลูกน้องเก่ง ท่านก็เก่งใน ในระดับหนึ่ง แล้วลูกทีม ลูกน้อง อะไรเงี้ย ก็เก่งเหมือนกัน ฉะนั้นก็ต่างคนต่างทำ พอทำแล้วก็สิ้นเดือนก็เป็นผลตอบ เป็นผลตอบแทนที่มัน เอ่อ เขาเรียกว่าสมน้ำสมเนื้อนะครับผม ด้วยความที่ลูกน้องเก่งเนี่ย มันก็ต้องมี เขาเรียกว่าราย รายจ่ายก็เยอะ รายรับก็เยอะนะครับผม มันจะได้แบบดูแล้วให้เขามีกำลังใจทำงานต่อให้เราด้วยนะครับผม คนรักความรัก ท่านไม่เอาแล้วความรักอ่ะ ท่านพอละ ความรักท่านพอละ ท่านแบ่งปันให้หมดละ ได้ละท่านท่านสามารถที่จะแบ่งปันหรือจะจัดการแจกจ่ายความรักที่มีอยู่ในตัวให้กับคนอื่นได้เยอะแล้ว แต่ถ้าจะมาเป็นคู่ผัวตัวเมียท่านบอกท่านไม่เอาละ พูดแบบยักไหล่ด้วยนะ เชิดเชิดมั่นใจมาก มั่นมาก นะครับผม โอ้ วันศุกร์นะฮะ วันนี้ วันดี จะเอากี่เด้งครับผม บริบทวันนี้ถือว่าเฮงนะของท่านน่ะ ท่านที่เกิดวันศุกร์อ่ะ เฮงมาก ทำอะไรก็หยิบจับอะไรก็ขึ้นไปหมดเลยนะครับผมคนอะไรน่าอิจฉา จับเงินได้เงิน จับทองได้ทอง จะหยิบอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไม่หมดนะ จับผักเป็นเงิน จับไม้เป็นเงิน อืม ใช้คำพูดนี้ดีกว่า มือขึ้นนะครับผม การงานก็ดี การค้าก็ดี เรื่องการเงิน โอ้ ลิงก์กันเลยครับผม ลิงก์กับชุดเมื่อสักครู่นี้ คือท่าน เป็นคนที่ลักษณะที่ว่า เก่งด้วยตัวท่านเอง คนอื่นก็ไม่เก่งเหมือนท่าน ท่านเป็นคนที่เก่งจริง อะไรจริง ทำจริง แล้วท่านก็เหมือนประมาณว่า มันก็บอกใครไม่ได้อะว่าอะไรยังไงสอนใครก็ไม่ได้อย่างเงี้ย คือพูดกับใครก็ไม่ถูก เพราะว่าท่านต้องการอะไรท่านยังไงก็คือ มันมาพร้อมความเฮงอะ ความรู้ความคิดความรู้สึกมันมาพร้อมความเฮงอะ มันพูดแบบพูดไม่ออกว่าจะต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้อธิบายไม่ถูกการเงินก็เหมือนกันครับผม อยากได้อยากมีอยากเป็นได้แต่ได้นะ แต่พอจะพูดว่า ทำไมถึงอยากได้ทำไมถึงอยากมีท่านก็อธิบายไม่ถูก อีกอย่างหนึ่งอาจจะเป็นความลับส่วนตัวของท่านด้วยก็ได้นะฮะ แต่ที่แน่ๆคือ เฮงแล้วก็ท่านก็ ไม่ได้เฮงคนเดียว เฮงปุ๊บท่านก็แจกจ่ายทำบุญทำทานเสริมบารมีให้ตัวท่านด้วย ในไพ่บอกว่าท่านก็แบ่งปันความสุข แบ่งปัน จุนเจือคนนู้นคนนี้ไปตามสภาพนะครับ ความรักเพื่อนฝูงความรัก ก็เหมือนเดิมเนี่ยคือประมาณว่าไม่เอาละ ขออยู่คนเดียวทำงาน คนเดียว ทำงานคนเดียวอยู่คนเดียวด้วยคนเดียวอยู่แบบ สบายๆคนเดียวดีกว่าประมาณอย่างเงี้ยแหละครับผมแต่ถ้าเป็นลักษณะของคนที่มีคู่แล้วก็คืออาจจะแบบไม่ยุ่งละเลิกลากันไปเถอะ เป็นม่ายเป็นโสดเป็นม่ายกันไปแล้วช่วงเนี้ยก็คือเข็ดละ happy กับงาน happy กับบริบทณเวลานี้ที่ที่เป็นเอ่อคนทำงาน สนุกกับบรรยากาศนี้สนุกกับ feel นี้ที่สุดเลยตอนนี้ครับ โอ้ วันเสาร์ เอ่อ วันนี้ น่าจะเป็นลักษณะที่แบบว่า เออ ตกเบิกได้ ได้ค่าคอม ได้เงิน ค่าพิเศษ ตามวาระของมันนะครับผม อืม ถ้าเป็นเนื้องานทำงาน งานไม่มีปัญหาไพ่ไม่ได้บอก นะฮะ เราลองดูหน่อย อ๋อ ท่านที่มีงานที่สอง งานที่สอง งานพิเศษ งานสำรอง งานนี้จะเป็นงานที่สร้างรายได้ดีนะครับผม งานนี้จะมีกิจกรรมหรืออะไรที่มันสนุกสนานตื่นเต้นมากกว่างานหลักนะครับผม แล้วก็การเงินก็ถือว่าโอเค สนุกเลยนะครับ อืม งานที่สองน่าจะสนุกทั้ง ทั้งเนื้องานทั้งจำนวนตัวเลขขาเข้านะครับผม แต่มันก็เป็นลักษณะที่แบบว่า เออ ก็ไปของมันได้ ไปของมันได้ก็ทำกันไปก่อนนะ ทำกันไปก่อน แล้วลักษณะเนี้ยก็คือสนุกอ่ะ คนกำลังสนุกกับงานออนไลน์ คนกำลังสนุกกับงานขายของออนไลน์ และลักษณะเนี้ยทำออนไลน์ประมาณอย่างเงี้ย เห็นไหมฮะ เก็บเงินได้ เก็บเงินอยู่ อืม ทำไปก่อน คิดอย่างนี้ ทำกันไปก่อน เก็บเงินได้ เก็บเงินอยู่ สนุกด้วย มีความสุขด้วย กำลังขึ้น กำลังจับทางถูกนะครับ ส่วนคน ส่วนมิตรภาพ ส่วน เอ่อ เขาเรียกว่าแฟน ครอบครัว ก็ยังอยู่ในสถานะที่แบบว่า ปกติอยู่ แฟนไม่ต้องพูดถึง แฟนก็คือแฟน แฟนก็คือ ก็คือแฟนนะครับผม ส่วนอื่นๆก็คือปกติ ปกติก็คือดีๆ ก็คือถ้าเป็นเพื่อนก็คงไม่ได้ไปมาหาสู่กันบ่อยๆ แล้วก็คือ อ๋อ รู้ว่าเป็นเพื่อนกันลักษณะเนี้ยนะฮะงานวันอาทิตย์ ตอนนี้นะฮะ ตอนนี้เวลานี้งานที่ท่านทำอยู่คืองานที่ใช่ละ งานที่มั่นคงที่ชัดเจนที่ใช่สำหรับท่านละนะครับผม ถูกโฉลกละนะฮะ การเงิน การเงินก็แลดูเหมือนยัง ยังไม่พอใช้ ยังไม่พอใช้ ต้องหาเพิ่ม ในใจคิดว่าต้องอยากจะได้เพิ่มนะครับผม การเงินนี่คือความรู้สึกนะ ความรู้สึกของท่านท่านคิดว่าการเงินน่ะยังไม่พอใช้ต้องการหาเพิ่ม คือท่านก็เป็นคนขยันแหละ ซอกแซกนั่นแหละ ซอกแซกหาเงิน คืออยู่เฉยไม่เป็น ในหัวมีแต่เรื่องเอ่อการค้าการขายการตลาดอะไรอย่างเงี้ย ฮะต้องเพิ่ม คนรักเพื่อนฝูงหรือใดๆก็แล้วแต่ก็ให้การสนับสนุนอยู่ เออ ก็ ก็คิดว่าน่าจะไป ขายของให้เพื่อน ช่วยประชาสัมพันธ์ ช่วยแนะนำ คือท่านน่ะเป็นคนเก่ง มีเพื่อน มีเพื่อนเยอะ และเพื่อนแต่ละคนน่ะก็ เอ่อ ยังคงมี connection มีการติดต่อสัมพันธ์กัน ท่านน่ะเป็นคนขยัน หัวน่ะไม่ได้คิดเฉยๆ หัวน่ะไม่ได้อยู่เฉยๆ คิดแต่เรื่องค้าขายหาเงินหากำไร ฉะนั้นเพื่อนฝูงก็ช่วยเหลือท่านได้ เพราะท่านน่ะ เป็นคนที่แบบว่าพูด พูดเก่ง คิดเก่ง แล้วก็วางแผนเก่ง ฉะนั้นเรื่องการหางานหาเงิน ง่ายมากสำหรับท่านนะครับ